ก็สวัสดีครับวันนี้ อันนี้จะเป็นแบบขึ้นคำเตือนนะคือแบบคลิปนี้มันผมค่อนข้างที่จะอวยเรื่องนี้นะก็ ถ้าใครที่จะเข้ามาดูแบบรีวิวเนื้อเรื่องอะไรพวกนี้ไม่ต้องดูนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบอวยแบบ อวยเป็นส่วนใหญ่นะเนื้อเรื่องแทบไม่ค่อยพูดถึงเลย ก็และที่สำคัญคือมิโกะน่ารักครับแค่นี้แหละโอเคหลังจากที่เมื่อกี้ทำคลิปทัวร์ช่องมังงะไปแล้วผมก็จะมาทำคลิปแนะนำ สารภาพรักกับคุณคางยะซะดีๆ ใช่ ซึ่งเอ้ย ก็มันเกินนิดนึงนี่หว่า โอเค แสงสะท้อนได้เรียบร้อย ซึ่งเมื่อกี้เกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยเอาโซ่ผมเครียดเลยคือแบต GoPro จะเป็นแบบไอ้เหลี่ยมๆแล้วก็มีที่ดึงๆใช่ไหม ซึ่งเมื่อกี้ไอ้เชือกดึงๆมันแบบ เสือกหลุด ผมก็เครียดเลยแบบโอ้ถ้าลงไปสภาพนี้โดนพ่อด่าแน่ๆผมก็เลยคิดไม่หยุดตรงวินาทีสุดท้ายก็คิดออกนะอ๋อ ทำไมไม่ search Google ล่ะ พอ search ปุ๊บมีคำตอบเรียบร้อยก็รอดไปครับ โอเคก็ถือว่า lucky นิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยว มาแนะนำ สารภาพรักกับคุณไงเงี้ยเดี๋ยวขอถ่ายปกแป๊บนึงนะขอถ่ายปก อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยวะ เยี่ยม เรียบร้อยซึ่งเล่มหนึ่งผมจะไม่แกะนะ ก็ เดี๋ยวจะ อ้าวชิดเดี๋ยวจะแนะนำเป็นเล่ม2ผมจะแนะนำถึงซีซั่น2แล้วกัน เพราะว่าไม่เป็นการ spoil มากเกินไปนะโอเคซึ่งเดี๋ยวพูดถึงตัวละคร main ผมเลยมันจะมีตัวละครที่ผมชอบอยู่หลายระดับนะครับ ก็คือ ก็น่ารักดีนะ กับโคตรน่ารักน่ารักชิบหายเลยมันจะมีอยู่2ระดับใช่ครับ ซึ่งตัวละครที่อยู่ระดับแรกก็น่ารักดีนะก็คือ ไม่ใช่ก็คือเธอคนนี้ ฮายาสกะไอ เป็นเมดรับใช้ของคางยะ โอเคตัวต่อไปก็ ชิโนมิยะนะก็น่ารักดี ก็แค่นั้นนะ ส่วนต่อไปอิชิกามิก็จะเป็นพระรองที่ผมรู้สึกว่า มันดู น่าสนใจที่จะเล่นเป็นพระเอกในอนาคตมากเลย แล้วก็ตัวละครที่ผมชอบอีกก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ไม่มันต้องอยู่ตรงกลางสิ น่าจะใช่นะถ้าเรียงอย่างนี้ อ๋อใช่ใช่ใช่ด้วย รุ่นพี่ซึบาเมะ น่ารักดีเป็นตัวละครที่มีบทในซีซั่น2อยู่แค่ตอน2ตอน แต่ในซีซั่น3บทเธอคนนี้จะเยอะขึ้นนะ ใครเป็น FC เธอนี้ก็รอติดตามได้เลยนะ แล้วก็จิกะอีกหนึ่งตัวละครที่รู้สึกว่าก็ใช้ได้แหละแต่ว่า หลังๆมันจะเหมือนไพมอนนิดนึงนะก็คือน่ารำคาญโคตรๆสำหรับผม ผมไม่ได้ชอบน้องขนาดนั้นก็เลยรู้สึกรำคาญนะ แล้วก็ผมชอบสาวแว่นที่อยู่กับมิโกะด้วย ส่วนเธอนี้ก็น่ารักดีชื่ออะไรนะ ลืมอะโคโตยัตสึป่ะ หรือเปล่าจำไม่ได้ ส่วนตัวละครที่ผมคิดว่าน่ารักชิบหายเลยก็ แบบ เตรียมพร้อมที่จะถวายไตหนึ่งข้างไปเพื่อที่จะซื้อ figure เธอคนนี้มาบูชานะ แบบ คนเราสามารถอยู่ได้ด้วยไตข้างเดียวนะก็ คนแรกเลยจะเป็น มิโกะจัง หรือว่าที่แฟนของอิชิกามินั่นแหละอันนี้คืออวยเป็นการส่วนตัวนะ ส่วนคนต่อไปก็คือมากิชิโจมากิ เป็นตระกูลรองของชิโนมิยะนะแบบ เธอคนนี้ก็แบบโคตรน่ารักแล้วก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่แบบน่าสงสารสุดๆในเรื่องนี้เหมือนกัน เพิ่มไปเอ๊ะจริงๆมันก็มีบทอยู่แล้วซึ่งเธอชอบไอ้ซึบาสะไอ้ซึบาสะคนไหนวะ หาก่อน เฮ้ยซึบาสะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ซึ่งเธอใช่เนี่ยเธอโผล่มาเล่ม6ด้วยซึ่งเธอชอบซึบาสะไอ้ซึบาสะก็คือไอ้หนุ่มคนนี้ที่เป็นแฟนกับคาวาชิกิ ซึ่งคาวาชิกิเป็นคนที่นิสัยเข้ากับคางุยะได้ดีมากเลยนะแต่ว่า เธอคนนี้แบบน่าสงสารเพราะว่าเธอสนิทกับคาวาชิกิแล้วก็ชอบไอ้ซูบาเมะ ไม่ใช่ซูบาเมะมันชื่อซูบาสะเฉยๆ แต่ว่าก็ โคตรน่าสงสารตรงที่ ต้องนกไปนะเพราะว่า เป็น แฟนของเพื่อนสนิทนะ เขียนมาเรียงใหม่ป่ะ แป๊บนึงนะผมหาเล่มก่อน ก็หางงๆนิดนึงนะ โอเคเจอแล้ว8 5มาต่อไปผมจะบอกสาเหตุว่าทำไมต้องซื้อเรื่องนี้ ซึ่งช่วงเริ่ม10จะเป็นช่วงต้นของ ซึ่งเล่ม10จะเป็นช่วงต้นของซีซั่น3นะแต่ก็จะมีตอนอยู่ในซีซั่น2ด้วยมี1ตอนที่อยู่ในซีซั่น2เรื่องย่ออย่างที่ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วเป็นสงครามของเหล่า2อัจฉริยะ2คนชิโนมิยะกับ มิยุกิใช่ชิโรกาเนะมิยุกิ เกือบจำไม่ได้อีกนิดนึงนะ ก็หรือเรียกง่ายๆคือสงครามของคู่รักซึนเดเระ ที่กว่าจะสารภาพรักกันก็ล่อไปเล่มที่14นะแบบนานมาก แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบนะปัจจุบันมี23เล่ม เรื่องย่อก็ไม่มีอะไรยาก เรื่องย่อก็ไม่มีอะไรมากอย่างที่พูดไปเลย โอเคส่วนสาเหตุที่ต้องซื้ออย่างโดยด่วนนะต่อให้คุณมีเงินที่จะเหมาะสำหรับซื้อได้แค่เรื่องเดียวก็ ต้องซื้อเรื่องนี้ด่วนๆเลยเพราะสาเหตุนั่นเหรอเพราะว่า เดี๋ยวเปิดเช็คแป๊บนึงนะ มันจะมีตอนที่ ไม่มีในอนิเมะอยู่นะหลายๆตอนอะ ซึ่งเปิดหน้าหนึ่งนี่ถือว่าไม่มี spoil นะแต่ว่าจะ มี spoil สำหรับคนที่ จะอ่านมังงะนะ อ๋อเจอแล้วนึกออกแล้ว ซึ่งตอนเล่ม9อันนี้ อยู่ในเล่ม9หรือเปล่าอ๋อใช่อันนี้คือตอนสุดท้ายของไอปอลุ่มป่องเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่น2ไม่ใช่เล่ม9เล่ม9เล่ม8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 อยู่ไหน ไหนเล่ม8ปะเฮ้ยนี่เล่ม8ปะเจอแล้วเล่ม8ใช่ เล่ม8ก็จะมีตอนที่แบบผมรู้สึกเสียดายที่ทำไมถึงเขาถึงตัดฉากไว้นะ แบบมันน่าเสียดายอะ หาก่อนอยู่ไหนวะใช่เนี่ยตอนนี้แบบโคตรน่าเสียดายเลยนะแบบน่าจะหาน่าดูถ้ามีเป็นอนิเมะฉันทะเลาะกับแฟนเธอแล้ว yes สมน้ำหน้า ขอให้โดนทิ้งไปเลยอิชิกามิ <laughs> เร็วไปแล้วต้องฟังก่อนแล้วค่อยแสดงคือไอซึบาเมะเนี่ยมันไอซึบาสะเนี่ยมันเป็นผู้ชายที่ไม่ค่อยเข้าถึงจิตใจผู้หญิงนะ แบบก็เลยมาปรึกษากับ สภาไม่ใช่มันต้องเรียกว่าอะไรรัฐสภาถูกปะ ใช้คำว่าสภาไปด้วยกันผมไม่รู้จะเรียกอะไร ซึ่งก็มาปรึกษากันไป ซึ่งอิชิกามิเนี่ยมันเป็นเทพแห่งการเข้าใจของผู้หญิงไง ซึ่งอิชิกามิก็ได้อธิบายด้วยว่าผู้ชายที่ ไม่เข้าใจหัวอกของผู้หญิงก็คือจะเป็นผู้ชายที่ป๊อปนะไม่เหมือนมันที่แบบเข้าใจ จิตใจของผู้หญิงอย่างมากแล้วก็จนรู้สึกแบบผู้หญิงขยะแขยงซึ่งหลังจากที่ปรึกษาเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ คืนดีกันเรียบร้อยซึ่งดูแต่สีหน้าของแต่ละคนก็คือแบบ จ้ะ ก็คือเป็นหมากันทั้งสภาเลยนะ แต่ส่วนคำถามที่น่าเศร้าที่สุดของชิโจมากิก็คือคำถามเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขสักทีนะ แบบเป็นตัวละครที่โคตรน่าสงสารเลยนะ แล้วก็อันนี้ปาร์ตี้สาวๆอันนี้ก็แบบ ไม่มีในอนิเมะนะ แต่ผมก็ไม่รู้สึกแบบปลื้มในตอนนี้อะไรขนาดนั้น สมควรยอมแพ้ในการตามหาอีกตอนหนึ่ง ผมน่าจะ mark ไว้นะไม่ได้ mark ไว้เซ็ง โอเคยืดยาวไปนิดนึงนะงั้นบอกเหตุผลต่อที่สมควรซื้อนะ อันดับแรกเลยมันเป็นมังงะแบบ ที่เข้ากับยุคสมัยมากก็คือเป็นเรื่องราวของความรักเนี่ยแหละมันก็ไม่มีอะไรแปลกนะ นอกจาก เป็นเรื่องราวในแบบความรักในโรงเรียนที่แบบ มันมีทั้งเรียวและไม่เรียวอ่ะ ก็ใช้คำนั้นได้อยู่ อย่างสายลมรักฤดูร้อนในพวกฟูไก่งั้นมันคือเรียวอ่ะอย่างนั้นแต่เนี่ยมันคือแบบ มีความ comedy ก็คือ จะเป็นชีวิตของวัยเรียนที่แบบจะ มีทั้งหวานปนเศร้านิดหน่อย ก็คือ จะใช้ว่าปกติก็ได้มั้ง จริงๆมันก็ถือว่าเรียวในระดับหนึ่งนะ อย่างอิชิกามิเป็นคนที่โดนคนเกลียดใช่ไหมโดนคนรังเกียจอย่างชิโรกาเนะก็แบบเป็นผู้ป๊อปในสาวๆแล้วก็พวกคู่รักในโรงเรียน สาวเคร่งครัดอันนี้แบบในห้องผมไม่มีสักคนเลยนะแบบพวกที่เคร่งกับมารยาทอะไรพวกนี้แบบ ไม่มีกันสักคนนะแบบ <laughs> ซึ่งช่วงแรกผมบอกตรงๆนะผมรำคาญแบบ มิโกะมากแต่หลังๆมันน่ารักเกินไปแบบน่ารักมาก ซึ่งความเจ๋งของเรื่องนี้ มา ในสุดก็เราได้พูดเรื่องความเจ๋งละ ที่ mark ที่ผม mark ไว้อยู่ไหนวะ ซึ่งอาจจะเป็นการ spoil นิดหน่อยนะ ซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยช่วงนี้แหละที่ผมรู้สึกว่ามิโกะน่ารักอันนี้คือ spoil นิดหน่อยนะ ซึ่ง เป็นอะไรที่ผมตกใจมากว่า เป็นสมแล้วที่มันมังงะแบบตามสมัยใหม่ซึ่งมิโกะบอกว่าเกมนี้ที่ฉันเคยเล่น ก็เล่นเกมมือถือนิดหน่อยนะเล่น Identity กับโคบะจังด้วยเกมนี้ฉันเคยดูนัก cast เกมอิชิกามิก็ตกใจชิบหายเลยว่านัก cast เกมเล่น ดูนัก cast เกมด้วย ไม่สิแต่สมัยนี้เด็กสมัยนี้ก็ต้องเคยดูอยู่แล้ว VTuber งั้นเหรอ ซึ่งคนที่ผมน่าตกใจยิ่งไปกว่านั้นคือมิโกะดู ซุกิโนมิโตะได้ไง คือคนอาจจะใครที่ไม่ติดตาม VTuber ในไทยก็อาจจะไม่รู้จักนะแต่ผมจะ search ให้ดูว่าซุกิ อ้ายเชี่ย YouTube What the fuck ยังเตือนเหี้ยแล้วหนาขาดนะ ซูกิตาย ซูกิ โน มิ ใช่ซึ่งซูกิโนมิโตะ ก็คือเธอคนนี้ เห็นไหมเนี่ย ซึ่งก็คือเธอคนนี้นะ ซึ่งเห็นเป็นแบบสาวลูกประธานนักเรียนแบบสดใสอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ เธอเป็นคนที่ชอบเล่นมุกเสื่อมๆและชอบพูดอะไรเสื่อมๆพูดอะไรลามกแบบโคตรลามกเลยซึ่ง สาเหตุที่ผมตกใจเนี่ยหรอก็มิโกะเป็นคนที่เคร่งครัดต่อกฎระเบียบมากใช่ไหมล่ะ ผมก็เลยแบบตกใจชิบหายเลยไม่คิดว่า มิโกะจะดู <laughs> แบบ มันน่าตกใจจริงๆนะแบบคนที่เคร่งครัดกับกฎระเบียบแล้วแม่งมาดูแบบอะไรที่เสื่อมๆอย่างเงี้ยแบบเสื่อมจริงๆนะ ลองไปดูไลฟ์ของน้องได้แบบโคตรเสื่อมเนี่ยช่องน้องมีคนติดตามตั้ง 7.9 แสนนะ ผมก็ดูน้องไปบางไลฟ์แต่ผมไม่ได้ตามน้องเลยขนาดนั้นนะก็เลยไม่กดติดตาม ส่วนใหญ่ผมจะดูไปทางโคโรเนะมากกว่า อย่างที่ผมตั้งปกไป คลิปพี่โจวันพอยต์ใช่ ซึ่งอันต่อไปอันนี้ผมว่าแบบแม่งเจ๋งมากเลยนะ อันนี้ ถือว่าเป็นแบบ ถ้าไม่มีนี้ซีซั่น4แล้วไม่มีตอนที่ผมโกรธอะ แบบผมจะแบน A1 เลยอะเอาจริงปะ คือเป็นตอนที่ เอ้ย ไม่เอาไอ้สุกิโนมิโตะแล้วเปลี่ยนเป็นโคโรเนะเหรอ มา โคโร เนะ อ๋อจริงๆผมก็ฝันอยากเป็น VTuber นะแต่ว่าอายุมันไม่ถึงแล้วก็ ต้องผ่านแบบเกณฑ์ทหารไปก่อนแต่จริงๆผมคิดว่ามันไม่แฟร์เพราะว่าเอาจริงๆเรียนรด.ก็พอแล้วป่ะ โอเคซึ่ง พ่อของชิโรกาเนะ บอกว่าพ่อว่าจะทำ VTuber หาเลี้ยงชีพนะ อันนี้คือผมตกใจเลยแบบโอ้ยเฮียแบบโคตรตามสมัยเลยแล้วก็น้องเคจังแบบคัดค้านอย่างรุนแรงนะ แต่จริงๆพ่อศึกษามาดีมากเลยนะแบบ พ่อจะเอารูปนี้ ไปวาดใหม่แล้วลงสีใน Clip Studio จากนั้นก็ไป animate ใน Live 2D แล้วก็ใช้ Face Rig เพื่อเป็นการเลียนแบบสีหน้าคือแบบเฮ้ยศึกษามาดีมากนะหมายถึงคนเขียนนะศึกษามาดีมากรู้วิธีทำ VTuber ด้วย แต่จริงๆ ต้องเป็นคนที่วาดรูปสวยพอสมควรนะที่จะวาดลงสีใน Clip Studio ด้วยเอ้ยได้ซึ่งพ่อผมวาดรูปใน Clip Studio บ่อยไหมก็บ่อยนะเพราะพ่อผมแบบ อยากลองเข้าไปสู่ในโลกศิลปะด้วย OpenSea ดูอะ OpenSea สิพูดผิด OpenSea ก็คือคนที่ขายรูปแบบ NFT อ่ะ โอ้ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้จะรู้จักไหมแต่จริงๆก็สมควรรู้จักไหมไหนๆก็เป็นแบบ test ความรู้ไปแล้วก็ ไหนๆก็พูดเรื่องความรู้ไหนๆก็ขอให้ช่องมีสาระบ้างเถอะ มา OpenSea ก็คือจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมเห็นจอผมใช่ไหมมันจะเป็น NFT ใช่คือคนที่วาดภาพแบบ ใช่คนที่วาดภาพเหล่านี้ลงไปอ่ะ คุณเห็นนี่ไหม 0.23 เนี่ยถ้าเป็นเงินจริงๆแบบ ก็ตีเป็น1 ETH 1 ETH ก็คือ 100,000 บาท คุณฟังไม่ผิดหรอกเห็น 0.23 คงคิดว่า 1,000 2,000 เนี่ยไม่ใช่โว้ยแม่งแพงชิบหายเลยนะมันไม่ธรรมดานะพวกเนี้ย ซึ่งพ่อผมก็วาดรูปลงขายไว้ด้วยก็ใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้กันแต่ผมจำไม่ได้ว่ารูปพ่อผมวาดรูปอะไรไปบ้างนะ ซึ่งคนที่วาด NFT OpenSea ส่วนใหญ่จะเป็นแบบพวกที่ วาดเป็นคอลเลกชัน หรือจะเป็นวาดแบบปีหนึ่ง6 เดือนลงงานครั้งก็คืองานที่ขายได้แพงที่สุดในโลกนะ ก็คือ 5,000 รูปวาดใน ทั้งจอสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็น 5,000 รูปวาดอันนั้นน่าจะเป็นงานที่ขายได้แพงที่สุดของ OpenSea นะ แถมก็เป็นแพลตฟอร์มที่เขาเห็นงานคุณค่าของงานศิลปะนะแถมมีเด็กอายุ10 ขวบวาดงานขายได้10 ล้านด้วยแหละเก่งมากๆเลย ซึ่งเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆใครวาดรูปเก่งก็เก็บเงินไว้ให้ได้สัก 3-4 พันเพื่อที่จะเอาเข้า OpenSea แล้วก็วาดสามารถส่งผลงานได้นะ แล้วก็หาเงินหารายได้เลี้ยงชีพได้เลยนะ แถมมีเด็กมัธยมต้นม.5 วาดรูปขายลง OpenSea เนี่ยถึงขั้นแบบเลี้ยงทั้งครอบครัวได้เลย โอ้โหเชี่ยแพงวะ9 ล้านเลยเหรอเอาเรื่อง คุณเห็นป่ะเนี่ยดูดิ ตัวพิกเซลอย่างเงี้ย เขาขายได้แบบไม่ใช่9 ล้านเหรอ 43,000 ดอลลาร์นี่แบบ 30,000 ดอลลาร์นี่30,000 ดอลลาร์รู้สึกจะ1 ล้านบาทนั้นแต่40,000ก็2 ล้าน ผมจำมูลค่าผิดวะ 40,000 ดอลลาร์นี่มัน3 ล้านหรือเปล่า 2-3 ล้านอะแถวๆนั้นอะจำไม่ได้ โอเคมานอกเรื่องนานละไปลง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  โอเคซึ่งผมอธิบายเรื่อง NFT OpenSea ไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะแบบมีความรู้แฝงมานิดหน่อยใครไม่สนใจก็ skip ไปเลยแล้วกันมาต่อที่ พอพ่ออยากเป็นยูทูบเบอร์ธรรมดาก็ ตอนแรก ชิโรกันนี้ก็สงสัยว่าจะว่าไปมีคนติดตามเท่าไหร่เนี่ยถ้าแค่100เดียว ผมนี่ตกใจยอดติดตามของช่องพ่อมากเลยจำนวนยอดติดตาม 50,000 นี่ผมเขินเลยนะแบบมีแค่200ของผมนี่แบบตกใจเลย แถมมีคนแบบ donate เป็น Super Chat ด้วยนะ Super Chat คืออะไรนี่คือต้องอธิบายให้หมดเลยจัดไปไหนๆละ แบบคนที่ donate เป็น Super Chat เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเอาหน้าหลังนี้ คือถ้าฉากนี้ตัดลงตัดในอนิเมะซีซั่น4นี่คือผมโกรธอะ Super Chat ใช่ Super Chat ก็คือเป็นจำนวนเงินที่แบบมากจนที่ขึ้นหน้า donate เป็นสีแดงอะ โอเคมาไหนๆก็ จะเข้าสู่เรื่องเนื้อหาความรู้ก็เต็มที่แล้ว Super Chat ซึ่งก็มี คนสอนอยู่นะแบบว่า Super Chat คืออะไร Super Chat ในไลฟ์ของ YouTube ยูทูบเบอร์มือใหม่ ใช่ Super Chat มันจะเป็นตัวสีแดงๆเป็นแบบยอด donate ที่แบบเยอะเอาเรื่องเลยนะเป็นแสนดอลเป็นแสนเป็นหมื่นดอลอะ อย่างเธอคนนี้เป็น Hololive EN นะ ที่อยู่ในสังกัดเดียวกับกอโกล่า หลายๆคนน่าจะรู้จักนะใช่เนี่ยไอ้ Super Chat เนี่ยมันคือสีแดงๆตรงนี้เห็นปะ เนี่ย 1,000 ดอลลาร์บ้าง136ดอลลาร์เฮ้ยเยอะอยู่นะ136ดอลลาร์เนี่ยเอาเรื่องเลยนะ ซื้อรองเท้าบาสหรูๆคู่หนึ่งเลยของสเตฟเฟนเคอร์รี่ Under Armour พวกต่างชาตินี่มันรวยจริงๆว่ะ เนี่ย100ดอลลาร์อย่างเงี้ยคือ Super Chat นะ ซึ่งกอลูล่า กอกูล่าเนี่ยแบบเคยขึ้น Super Chat แบบเยอะเลยนะ เนี่ย Super Chat เนี่ย100ดอลลาร์แล้วหนึ่ง คือว่าสัก100ดอลลาร์นี่ก็คือขึ้น Super Chat ได้แล้วนะ แต่100ดอลลาร์นี่มันก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะที่แบบไป donate ให้เธอคนนึงคือต้องมีเงินอย่างน้อยแบบเยอะเอาเรื่องเลยถึงจะแบบสามารถ donate ได้เป็น Super Chat นะ <laughs> พอมาพูดเรื่องพวกนี้แล้วรู้สึกอยากพูดเรื่องความรู้อะ โอเคซึ่งด้วยความน่ารักของน้องเคมาต่ออันนี้คืออยู่ในเรื่อง Love is War นะไม่เกี่ยวกับกอกูล่าละ โอเคต่อ เฮ้ยเดี๋ยวต้องอธิบายว่า VTuber คืออะไรไหมนะ <laughs> ช่างแม่งกันแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลัง ซึ่งต่อนะ หลังจากที่น้องเคเดินไป ดื่มก๊อกน้ำใช่ ก็มีคนถึงขั้น donate 1,000 เยน 1,000 เยนก็เป็นเงินสักราวๆ300 บาทนะ คุณพ่อแคทยกลูกสาวคนสวย ให้ผมเถอะครับนี่เงินค่าสินสอดลูกสาวครับลูกสาวน่ารักจัง ดื่มก๊อกน้ำน่ารักจังค่าน้ำค่าขวดน้ำ คือแค่เดินผ่านก็มีคน donate ให้ 10,000 เยนแล้ว 10,000 เยนก็เท่ากับ 3,000 บาทนะสามารถซื้อ figure scale ได้ตัวหนึ่งเลย ยิโดความรู้เขาแน่นว่ะ แล้วรุ่นพี่ซูบาเมะก็มาปรึกษานิดหน่อยนะ ซึ่งช่วงที่คุณพ่อเข้าห้องน้ำใช่ไหม หน้าแถมน้องเด็กดื้อน่ารักจริงๆพ่อเป็นห้องน้ำจัง ต้องรู้คุณค่าเงินรู้ไหมทุกคนรวยขนาดนั้นเลยเหรอ เป็นลูกสาวจริงๆดิ 1,000 เยนเอาไปซื้อขนมนะ ใจดีจังเป็นห่วงด้วยก็บอกแล้วไงเลิกให้เงินได้แล้วนะ ฟังกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย 10,000 เยน 3,000 บาท 9,999 เยน ก็ตีกลมๆก็เป็น 3,000 บาทรับทราบจะใช้เงินอย่างประหยัดครับ ให้อยู่ในอพาร์ตเมนต์ถูกๆแบบนี้ไม่อันตรายเหรอ ทุกคนหยุดให้เงินได้แล้ว จริงๆแล้วก็จนนะคนให้เยอะเลย เป็นโอกาสให้ Super Chat แล้ว ครับจะเลิกให้เงินแล้ว500 เยนก็พอแล้ว แล้วก็มีคน donate 20,000 เยน 50,000 เยนแบบ donate ให้เยอะสุดๆแล้วจำนวนเงิน Super Chat ในวันนั้นทะลุยอด 800,000 เยน 800,000 เยน ต้องสรุปยอดให้ใช่ไหม คงไม่ค่อยมีใครอยากให้สรุปผมสรุปแบบผมอยากเสือกสรุปเองไงโอเค 800,000 เยนคือกี่บาทเหรอครับนักเรียนโอเค 10,000 เยนก็คือ 3,000 บาทใช่ไหมครับแต่ถ้า 100,000 เยนก็เท่ากับ 30,000 บาทถ้า 800,000 เยนคือเท่าไหร่ล่ะครับ คิดเอาเองแล้วกันขี้เกียจครับโอเคก็ ปัจจุบันตอนนี้มี LC ก็มี20เล่มใช่ไหม แป๊บนึงนะผมขอเช็คไลฟ์แป๊บนึงนะ ปัจจุบัน LC มี20เล่มอันนี้คือผมพูดแบบไม่ต้องคิดนะแบบ ไม่ต้องใช้สมองพูดอะไรมากอะ หมายถึงคือ ใช้สมองอีกครึ่งซีกในการพูดนะคือผมแทบไม่สนใจไอการแนะนำอะไรนี่แล้วคือผม search อยู่ Hololive ผมมาเช็คว่าเฮ้ยจริงๆผมต้องเปิดอีก account หนึ่งนะผมมาเช็คว่าตอนนี้ใครกำลังไลฟ์อยู่บ้างนะ ต่อนะซึ่งปัจจุบัน LC ของเรื่องนี้มี23เล่ม LC ก็โดย สำนักพิมพ์อะไร ชูเอชะใช่เป็นมีชื่อเสียงนะสำนักพิมพ์ชูเอชะเนี่ย โอ้หลายบาทไลฟ์ ทีนี่ไลฟ์ทีนี่ก็คือน้องสาวของพี่ทีนมูนะ โอ้ลูเซียไลฟ์โอ้เปาไลฟ์ด้วยตายแล้วดูไม่ถูกคน งั้นดูคนที่ชอบที่สุดแล้วกันจะไปฟูบุกิฮาโลวีน ร้องเพลงเหรอ ASMR ASMR ไม่เห็นหน้าไม่เอาอะฟังไม่ออกโว้ย งั้นเอาทีนี่เลยกัน โอเคทีนี่ทำอะไรอยู่มันจะยากสักแค่ไหนอ๋อเล่นเกมอยู่จัดไป มาใส่หูฟังก่อนโอเคมาต่อนะครับซึ่งปัจจุบันมีอยู่20ในไทยมีอยู่20เล่มแต่ว่า ของญี่ปุ่นมี23เล่ม แถมในปัจจุบันนั้นเล่นเรื่องเนื้อหาของอิชิกามิไปมากกว่าด้วยเพราะว่าคังุยะกับชิโรกาเนะเป็นแฟนกันแล้วก็เลยจบเนื้อหานั้นไป ก็จะเป็นเรื่องไปเรียนต่อของชิโรกาเนะแค่นั้นแต่ของอิชิกามิเนี่ยแบบเป็นเนื้อหาของฮาเร็มเลยนะ ก็ความสนุกนี้ผมให้ 9.9 เต็ม 10 นะ เนื่องจากภาพสวยภาพน่ารักตัวละครโคตรน่ารักพร้อมที่จะถวายไตข้างหนึ่งไปให้แถม เป็นเนื้อเรื่องที่ตามยุคสมัยได้ดีมากมีทั้ง Hololive Super Chat Clip Studio อะไรพวกนี้แบบ เป็นอะไรที่ดีนะเป็นอะไรที่แบบดูร่วมสมัยดีอะ เป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งในเรื่องอื่นๆที่ผมไม่ค่อยเห็นพูดถึงนะอย่างพูดถึง Hololive ไอเกมพวกเกมมือถือ Identity อะไรพวกเนี้ยแบบ มันไม่ค่อยได้เห็นพูดถึงนะ คนดู donate สักนิดดีไหมเช็คเงินใน TrueMoney มีเท่าไหร่ ถ้ามีสัก100 donate ไป100เลยกัน donate ที่มี ทีนี่ น่าสนใจดิ โอเคต่อนะ ผมให้ 9.9 เต็ม 10 เนื่องจากภาพสวยตามสมัยปก create ดีก็ลืมแถมมีเก็บกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะอย่าง ปกด้านหน้าใช่ ซึ่งปกด้านหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่เจ๋งมากเลยนะ แถมทุกเล่มอาจจะมีปกด้านหน้าอย่างนี้ด้วยแบบ คนที่คุณชอบ ใน คณะกรรมการนักเรียนมันเรียกว่าคณะกรรมการนักเรียนนะ เอ๊ะชอบฉันเหรอคะฮ่าฮ่าฮ่าปากเอาแต่พูดเฉยๆสุดท้ายก็เป็นแบบนี้สินะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของเจ้าตัวฝากถึงคนบังเอิญที่เลือกได้ฟูจิระวะชูฟูจิวะระ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะที่ได้เห็นมังงะที่พูดถึง Hololive การทำเป็น YouTube การ donate แบบ Super Chat นะในแบบหลายๆเรื่องมันไม่ค่อยมีให้เห็นกัน ซึ่งผมแนะนำให้ไปซื้อนะใครมีเงินอยู่ 1,500 1,600 ซื้อไปให้หมดเลย20 เล่มการันตีความสนุกความคุ้มค่าที่คุณจะได้รับก็คือ10 เต็ม 10 นะ แค่นี้แหละ ผมอวยนะแค่นั้นสวัสดี